สวัสดียามเช้าครับผม วันนี้ก็มาฟังเสียงธรรมชาติ กันครับผม เสียงนกกวัก ดอกบัวกำลังเบ่งบานครับผม อันนี้เป็นบ่อปลา นะครับ เสียงนกกวัก เสียงนกเขา นู่นก็จะเป็น เขาพระวิหารครับผม เมืองโบราณนะครับ บรรยากาศยามเช้าครับผม ธรรมชาติมากครับ เสียงปลา เสียงนก เสียงไก่ ก็ยังได้ ธรรมชาติอยู่ ทางนี้ก็จะเป็น ดงแคครับผม แคดอย <laughs> เราเป็นแคดอย แขกดอย <laughs> ตอนนี้กำลังเบ่งบานเลยครับ เราก็เป็นแขกดอย <laughs> ดอกงามเลยครับเต็มต้น เมื่อวานนี้เพิ่งตัดหญ้าเสร็จนะครับ ไก่บอกอยู่ไปก็โลกโลก อยู่ไปก็โลกโลก อย่างนี้ต้องเอามาต้ม อีกตัวก็บอกต้มมันโลด นกเป็นนกอะไร แอ๊ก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  วันนี้ไม่เห็นนกเป็ดนะครับผม แสดงว่ายังไม่มา ปกติก็จะเห็นนกเป็ดนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนเลย อยู่กับธรรมชาติบ้านเรา ตอนนี้ก็จะเป็นมะขามหวานนะจ๊ะ หวานเจี๊ยบเลย <coughs> หวานมาก <coughs> ยังไม่สุกมะขามหวาน รอกัน ยังสุกไม่เต็มที่ ตอนนี้กำลังเป็นมะขามหมูอยู่นะครับ ไม่เชื่อเราเอามาแกะดู มีหล่นไหมเนี่ย เจอแล้วฝักหนึ่ง มันจะออกเขียวๆอยู่ครับผมมันสุกแล้วล่ะ แกะไงเนี่ยมือเดียว แกะดูเนี่ยมันจะเป็นสีอย่างเงี้ยครับ ติดของเปรี้ยวในเช้าเลยเหลือเรา ลองกินดูครับ หวานจับเลย ครึ้มๆเหมือนจะตกแต่ไม่ตกครับผมอากาศยังร้อนอยู่นะครับ ดอกบัวบัวขาว น่าจะยาวอยู่ครับผมตรงนั้นลึก ลึกมาก มีต้นมะขวิดด้วยนะครับผม <laughs> มะขวิด นู่นครับต้นมะขวิด ออกลูกแต่ต้นที่พันธุ์ไม่ดีครับผมมันกินออกเปรี้ยวๆหน่อย ว้ายมีเสือวิ่งด้วยเห็นเสือไหมครับผม เสือลาย <laughs> ดอกบัวบานเลยครับผม ขาวโพลนเลย จิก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  ปลากระโดดจงเหยิงจงเหยิงจงเหยิง ขี้เหล็ก ขี้เหล็กเมื่อไหร่จะออกดอกสักทีอยากกินแกงขี้เหล็ก <laughs> กับต้นมะรุม ที่ปลูกไว้ครับผม มะรุม ฝักเท่านิ้วโป้ครับผมนิ้วโป้เท้า พันใหญ่มากครับผม เปรี้ยว ทั้งเปรี้ยวทั้งหวานมะขามมันยังไม่สุกดี เล่นกาแฟมาแต่เช้าเพื่อนอื่นก็อมเลยครับจะอ้วก <laughs>